สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ มาดูบ้านแม่ถินนะคะ แม่ถินกำลังจะต่อเติมบ้านนะคะ นี่นะคะ ช่างยกมาให้แล้วนะคะ ก็เหลือต่อด้านหลังออกมานะคะทำห้องน้ำนะคะ ก็เลยมาดูบ้านแม่ถินนะคะ โครงที่จะต่อก็นี่นะคะ อุปกรณ์การที่จะต่อก็ครบแล้วนะคะ ครบหมดแล้วนะคะ แค่ช่างนะคะที่จะมาแล้วการเทพื้นนะคะ ต้องเทพื้นต่อออกมาเหมือนเดิมนะคะ ซื้อในสภาพไหนก็อยากได้ในสภาพนั้นนะคะ ก็เลยให้ช่างมาต่อให้นะคะค่ะจะได้ต่อออกมาจากสภาพเดิมนะแล้วนะคะนี่ค่ะ ก็เลยมาดูบ้านแม่ถินนะคะช่างก็เอาใช้รถไถนะคะ ดึงไปดึงมานะคะ ดึง3รอบเลย ถึงจะได้มาอยู่ฝั่งทางนี้นะคะ มีด้านหน้าก็มีต้นมะม่วงนะคะทำให้เย็นด้วยฐานรถไถก็ต้องเคลื่อนย้ายแหละเนาะรถด้านในเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะนะคะ เรามาดูด้านในกันนะคะ นี่นะคะอ๋อเราขึ้นไปดูค่ะ มันแน่นหรือเปล่านะคะ โอ้ยแน่นหรือเปล่าจะบอกนะว่ายังไม่แน่นนะคะ เพราะว่าเสานะคะยังไม่ทำนะคะ ที่เสาตัดออกนี่ค่ะ ต้องได้เติมนะคะ เติมเสาที่ตัดออกนะคะ นี่ค่ะ ก็แน่นอยู่นะคะ เติมเสาที่ตัดออกนะคะ หลอดไฟก็มาเพียงต่อเติมเนาะนี่นะคะช่างไปเอาอุปกรณ์อยู่นะคะ ที่จะมาต่อเสานะคะ เสาด้านล่างนะคะ เพราะว่าเสาด้านล่างต้องได้ต่ออีกนะคะ เพราะตัดออกมานะคะ ใช้รถเครนมามันก็ต้องได้ตัดมาต่อเสาเชื่อมเสาด้านล่างให้ก็คือโอเคนะคะ นี่นะคะบานก็สวยนะคะ บานประตูนะคะบ้านของพี่ละวันประตูก็ดูสวยนะคะ โอเคอยู่นะคะ นี่ค่ะ พออยู่แล้วค่ะ ต่อออกไปด้านหลังนะคะ เป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะคะ และด้านหน้าก็ต่อระเบียงออกมาอีกด้านหน้า เป็นที่นั่ง เล่นนะ ค่ะ แจ๋วเลยนะคะ แจ๋วเลย นี่ค่ะ บ้านแม่ถินแจ๋วเลยนะคะ สถานที่ของแม่ถินก็กว้างค่ะ นู่นค่ะ อยู่ใน กลางบ้านของบ้านกกตูมเลยนะคะ ค่ะวิวก็สวยนะคะ นู่นก็วิวภูหลวงนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นวิวภูหลวงนะคะนี่ นู้นสวนยางหญ้าอยู่ที่ภูหลวงนู่นเลยค่ะ นี่ค่ะ มาดู ตอนนี้ช่างก็ไปเอา ไอ้แก๊สมาออกนะคะ มาออก ค่ะแม่ดาวก็มาดูด้วยกันนะคะ ตัวนี้เขาก็จะใช้ปูนนะคะ ใช้ปูนมารองนะคะ นี่นะคะ ต่อออกมาสวยๆเลย โอเคอยู่นะคะ โอเค ถือว่าโอเคอยู่นะคะ เพราะว่าลากมาก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ แน่นนะคะ แน่นอยู่ค่ะ โอเคอยู่ เราจะมาต่อเติม ดูสินู่น นี่ค่ะ ช่างก็จะมาต่อด้านหลังนี้นะคะ ออกนะคะ ต่อด้านหลังออกให้อยู่สภาพเหมือนที่สภาพที่ซื้อนะคะ มีห้องน้ำนะคะ ต่อออกมานะคะ นี่ค่ะ ห้องน้ำห้องครัวออกมานะ ค่ะ สบายสบายเลยนะคะค่ะ บ้านส่วนตัวนะคะ นี่คือบ้านส่วนตัวแม่ถินนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปแค่นี้นะคะ คลิปสั้นๆนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ